สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ The Kop Mania ผมตั๊กกี้เทพพยากรณ์ครับ
เดอะคอปมาเนีย ตั้งลิเวอร์แมนครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา preview เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่
ครับ
4 นะครับแอสตันวิลล่า ไม่ใช่ทีมน้องใหม่นะพี่ตั้ง
ไม่ใช่ทีมน้องใหม่แล้วครับเป็นทีม
เป็นทีมที่รอดตกชั้นปีที่แล้วอย่างหวุดหวิด
ใช่ครับมาแบบเส้นจะแดงผ่าแปด
ใช่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดง Liverpool
นะครับเรียกง่ายๆนะครับเป็นไงครับ
เป็นการเจอกันของทีมอันดับ 7 กับอันดับ 3 ในตาราง
เอาโหเรียกว่าแอสตันวิลล่าปีนี้มาดี
ผมว่าเขาไม่ธรรมดา เพราะว่าจริงๆ
ใช่
ปีที่แล้วเขาต้องตกชั้นนะ
ใช่
ถ้าเกมที่เขาเจอเชฟยู เกมนั้นที่ฮอกอายมีปัญหานะพี่ตั้ง
ที่ลูกมันเข้าประตูแล้วบอกไม่ได้ประตูมาลูกนั้นเขาก็ไปแล้วครับนะครับต้องบอก
ไม่งั้นนี่เขาตกแล้วบอร์นมัธคือรอดแทนบอร์นมัธบ่นมากเลยอะไรเงี้ย
ใช่เขาไปแล้วใช่ใช่ <laughs> ลูกนั้น
พอหลังจากนั้นเขาเลยรู้ว่าเขาต้องเสริมทีมอย่างหนัก แล้วเขาก็ไปคว้าตัวผู้เล่นดีๆ
ใช่
จี๊ดๆมาเยอะแล้วพี่ตั้ง
เห็นคุณตั๊กบอกว่าเขาได้ประตูมานี่
ประตูอาร์เซนอลที่ทำให้เราแพ้
เออ
คนนี้ตอนชาริตี้ชิลพี่ตั้งรู้ไหม
ครับ เป็นไงคุณตั๊กก็เซฟไหมเหรอ
เขา เซฟจุดโทษไงเราก็เลยแพ้พอไปปุ๊บเราก็ชนะอาร์เซนอลได้แต่เราก็
ในเกมก็เซฟหลายลูกนะครับต้องบอกว่า
ใช่ และที่สำคัญเขาเล่นมา2นัดนะครับวิลล่ายังไม่เสียประตูเลย
ครับ clean sheet เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเก่งกว่าเราอีกอะเรา3เกมที่โดนไป2ลูก <laughs> กงเป็นตุง โอ้อะโอเคเป็นไงครับแล้วพอเห็น
เราอัปเดตตัวผู้เล่น Liverpool
เดี๋ยวก่อนสถิติก่อนเป็นไงสถิติคุณตั๊กบอกว่าวันนี้เนี่ย ขี่เลยสถิติเรานี่โคตรขี่
สถิติขี่ครับเจอกันมา50เกมพี่ตั้ง
เป็นไงคุณตั๊ก
Liverpool ชนะได้28เกม
โอ้โหเรียกว่าเกินครึ่ง
เกินครึ่งทางวิลล่าชนะได้แค่12เกมแล้วก็เสมอ10เกมคือเราชนะสถิติเราขี่เขามากพี่ตั้ง
คือแฟนๆอาจจะฟังแบบโอ้โหสถิติอย่างนี้เรา
คล้ายๆวัตฟอร์ดเลยนะ
โอ้ยเรากระจุยอย่างนี้เรายิงกระจุย
ปีที่แล้วนะ
เหมือนนะเหมือนเลย
แล้วพอเล่นน่ะผมกลัวเกมนี้จะคล้ายๆวัตฟอร์ดด้วยนะ
คือเห็นไพ่แล้วจะไม่อยากจะบอกเลยไพ่นี่แบบแม่งจี๊ดเลยอะนะ
ใช่ กลัวจะเป็นเหมือนวัตฟอร์ดปีที่แล้วมากเลย
เกมแรกของเราก็บอกว่าทักเสียวนะแมนซิตี้เมื่อคืนก็เกือบไปนะ
แล้วผู้ตัดสินเกมนี้ใครครับพี่ตั้ง
มาตินเฟอร์กูสันเอ้ยมาตินแอตกินสัน
ไอ้ยะ เอ้ยอะไรมันจะบังเอิญอีกแล้วนี่เนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ยวันนี้โดนจุดโทษแน่นะครับพี่น้องเลย
หลังๆเรายังไม่ค่อยเสียประโยชน์จาก VR แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์คือเราเหมือนแบบเราทำเองไง
เดี๋ยววันนี้ วันนั้นครับคราวที่แล้วผมทายมีจุดโทษมีจริงนะวันนี้ผมก็ทายมีจุดโทษคุณตั๊กเดี๋ยวคอยดูวันนี้ผมว่ามีจุดโทษแน่นอนนะเราโดนนะไม่เขาเราได้นะโอเคตัวผู้เล่นดีกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยรอบนี้นี่รู้สึกว่าเราจะเจ็บเยอะเลยนะ
นี่ เจ็บเยอะพี่ตั้ง
ติดโควิดดีกว่าพูดอย่างนี้ติดโควิด
คราวที่แล้ว เราจริงๆเราจับได้เบอร์6นะครับเบอร์ 6จริงเตียโก้ต้องลงมาปั้นเกมแต่บังเอิญเตียโก้อยู่ๆมีข่าวว่าเตียโก้ไม่ฟิตผมงงว่าเจ็บไงผมยังคุยกับพี่ตั้งนอกรอบว่าสงสัยติดโควิด -19 แล้วมันจริงจริงๆ
ใช่ ใช่ เจ็บ แล้วมันจริงอย่างนั้นเลย ใช่ใช่
คือติดยาวด้วยนะพี่ตั้งถึงขั้นต้องหลังเกมทีมชาติถึงจะกลับมาล่าสุดก็มีนักเตะคนหนึ่งติดโควิดเหมือนกันพี่ตั้ง
ใช่ใช่ ล่าสุด คีย์แมนของเราเลย
ทีแมนเนี่ยมัน
โอ้โห
แล้วไพ่ก็ไม่ดีพอดีอะไรมันจะบังเอิญ
โอ้ซาดิโอมานี่ดันติดโควิด
โควิดแต่เขาบอกว่าร่างกายเขาฟิตไม่มีผลเลยเขาไม่ได้รู้สึกเจ็บป่วยเลยใช่เขาบอกว่าพักกักตัว10
นะไม่มีปัญหาไม่เขาไม่รู้สึก
วันนะครับ
โอเคก็เรียกง่ายๆว่าไม่มีปัญหาอะไรกับเขา
หายเจ็บกลับมาเจอทีมจ่าฝูงที่ชนะ 4 นัดรวดปีนี้เอเวอร์ตันนี่สูงอย่างเดียวแล้วพี่ตั้งสูงทุกนัด
ใช่ ใช่ โอ้โห สูงทุกเกมโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริง DCL เขาเก่งจริงนะ
ใช่เขายิงทุกนัดนะ
โอ้โห เดวิดคาเวลเลวินนี่โอ้โหยิง
ไปแฮตทริกในคาราบาวครับอีกต่างหากนะพี่ตั้งแฮตทริกในลีกไม่พอ
คือเรียกง่ายว่าปีนี้ ระเบิดฟอร์ม
นี่ถ้ารวมทุกถ้วยนะเขายิง2 หลักแล้วนะพี่ตั้ง
เอาใช่ดิครับคุณตั๊กนัดที่แล้วก็ยิงนัดนี้ก็ยิงยิงไม่ทุกเกมอ่ะ
ก็ 2แฮตทริกอ่ะ
4นัดติดเอางี้ด้วย
ยิง
โอ้โหแล้วเมื่อคืนเขาอัดเลยแล้วกระจุย
โหไม่ธรรมดา
4-2 โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ก็ดีเบรกก่อนเบรกทีมชาติมันฮอต
<laughs> ฟอร์มจะได้เราอ่ะชอบนะ
ชอบมึงฮอตอย่างนี้มึงเบรกก่อน
หยุดความฮอตก่อน
ความฮอตก่อนนี้
<laughs> อะไรจะน่ากลัวขนาดนั้น
อะไรจะขนาดนั้นน่ากลัวชิบเป่งนะอ่ะโอเคตัวผู้เล่นเราเจ็บแน่นอนแล้วชัวร์คือไม่ได้ลงแน่นอนคือ2 คนที่โควิดนะครับแล้ว
ติดโควิด 2 คน แล้วก็คนหนึ่งก่อนหน้านี้นักเตะใหม่
ครับ
จิมิคาร์ด
ครับ ทีมชาติเป็นไง
ก็ติดโควิดไปก่อนแล้วล่าสุดบาดเจ็บกล้ามเนื้อต่อ
แต่หายแล้ว แต่เจ็บกล้ามเนื้อต่อเจ็บกล้ามเนื้อต่อไม่ต้องทายครับยังไม่ฟิตเพราะว่าด้วยความที่ระบบการฝึกซ้อมของคล็อปค่อนข้างโหดนิดนึง
ครับ แล้วก็คนเดิมกองหลังมาติดเจ็บนี่คนที่4 แล้วนะครับ
ติดไอ้นี่เจ็บตลอดเวลา กระดูกยุง
เขาบอกจะกลับมาเจอ จะกลับมาซ้อมได้หลังเกมเจอเวอร์ตัน
โอเคนะครับก็รอหลังทีมชาติ
ช่วงนั้นพอดี แล้วก็เฮนโด
เฮนโยนี่ต้องบอกว่าทดสอบความฟิตมีโอกาส
อาจจะยังไม่ฟิตต้องทดสอบความฟิตพี่ตั้ง ใช่
50-50
มีโอกาสอาจจะใส่ชื่อสำรองกันไว้หรือถ้าคอปไม่เสี่ยงก็ไม่มีชื่อ
ครับ ครับ และอีกคนหนึ่งที่เราอาจจะลืมไปแล้วนั่นคือออกเลชเชมเลนเจ็บเข่าอีกแล้วครับ
ใช่ มาเจ็บช่วง pre-season พอดี
นะครับก็มีประมาณนี้6คนนะฮะ
แล้วก็มีนักเตะเราที่อยู่ในข่ายเตรียมจะย้าย
ครับที่จะย้าย
ก็มีสองทีมสนใจในตัวชากิลี่พี่ตั้ง
จากเยอรมันเนี่ยก็ว่านั้นคุณตั๊กตายว่าน่าจะเป็นกัตบัตนะ
ใช่ แล้วก็คน น่าจะกัดบัตรแล้วก็ทีมหนึ่งที่ซื้อตัวเลียนบิวสเตอร์ไปแล้วพี่ตั้ง
กัตบัตนะกัตบัต เดี๋ยวคืนนี้ครับผมก็จะลุ้นให้เขายิงประตูนะครับ
23.5 ล้านปอนด์ใส่ option ซื้อกลับไว้3
โอ้โห
ปีคือภายใน3
3 ปี
ปีถ้าคุณแบบโชว์ฟอร์มเข้าตาคุณจะได้ย้ายกลับมา
ฉันจะซื้อกลับมา
แต่ต้องเป็นสายตาของคอปด้วยครับเพราะคอปยังคุมอยู่
เพราะ3 ปียังอยู่ในขอบเขตของคอปอยู่นะยังอยู่ในสัญญาคอปอยู่
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่วะคุณตั๊กจำได้ว่าซื้อมาถูกมากในเรียมบิวสเตอร์เนี่ย
เหมือนตัวนี้เราคว้ามาฟรีแล้วเราจ่ายค่าเพราะว่าเขาเป็นเด็กดาวรุ่ง
จะมาฟรีป่ะวะ ใช่ของเชล
เวลา ดาวรุ่งอังกฤษอ่ะพี่ตั้งเราจะต้องจ่ายค่าแบบชดเชยไงเหมือนเคสพวกแดนนี่อิงเอยอะไรอย่างเงี้ยนักเตะอังกฤษคุ้ม
อังกฤษ ไม่ใช่เขา โอ้โคตรคุ้มเลยซื้อมานี่กำไรล้วนๆอีกแล้วนะปีนี้นี่คุ้มจริงๆนะ
คุ้มส่วน อีกคนหนึ่งที่อาจจะอดย้ายคือแฮร์รี่วิลสันที่ยิงจุดโทษพลาดในเกมคาราบาวครับทำให้เราตกรอบ
ครับ ใช่ ก็ไม่ฟอร์มก็ไม่ได้เด่นมากครับกลางๆนะอ่ะโอเค
ครับ
อ่ะเราอัปเดตตัวผู้เล่นไปเรียบร้อยแล้วว่าการเจ็บอะไรคราวนี้เรา11ตัวจริงของเราวันนี้คุณตั๊กคิดว่ามีใครบ้าง
ก็น่าจะเป็นอาริซงยืนเป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สัน
แน่นอนเบอร์1 ของเรานะครับ แบ็กซ้าย ครับ
นัดที่แล้วพลาดแล้วก็แก้ตัวสำเร็จ
โอ้เมื่อที่แล้วเราทายเนี่ยเราออกมี6ก็6 จริง
แฟนๆอยากรู้แฟนๆอยากรู้พี่ตั้งเฉลยหน่อย
6ก็คือ6 6ก็คือ ใครครับเทนาโนเปิดให้26 26 ยิงประตูโรเบอร์สันนะ
เทนอาโน 26คือโรเบอร์สัน ให้เป็นแฟนจำไว้ก่อนว่าต่อไปเนี่ยถ้าเราได้ไพ่เบอร์6พื้นที่กองกลางถ้าปกติก็ต้องทายเตียโก้
ใช่
ถ้าเตียโก้ลงไม่ได้ก็จะมีอีก2คนเข้าข่ายก็คือโรเบอร์สัน
ใช่กับ
กับเทนอาโนนะครับ
เทนาโนที่เป็นเบอร์ 6เหมือนกันทั้งคู่นะครับเพราะมันมี6เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ผมจะให้เทนอาโนอีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์2
เบอร์2
เพราะว่าเบอร์2เป็นของคายแต่ว่าว่างตำแหน่งนี้ต้องเป็นแบ็คขวา
แต่ถ้าอยู่ที่ไพ่ด้วยถ้าไพ่ไปอยู่กองหลังเบอร์2ก็คือเป็นของเทนาโน
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นของหรือว่าเป็นของแบ็คเป็นสองแบ็คก็ได้
ใช่ ถ้าไพ่ไปอยู่กองหน้าแหละพี่ตั้ง
ถ้าเป็นของหน้าก็ต้องคนเดียวคนนี้เลยครับโจต้าครับ
ดิโอโก้โชต้า
ใช่ครับโจต้านะเพราะว่า 2-0เดี๋ยววันนี้ลง
0220 แทนอดัมลาลาน่านะครับ
ครับอ่ะ กองหลังคนต่อไปครับมีอาริซงแล้วก็
อาริซงโรเบอร์สันเทนาโน
โกเมส
โกเมสฟันไดครับ
โอเคโกเมสฝันได้โอเคต่อกองกลางเลยครับคุณตั๊กกองกลาง
กองกลางฟาบินโย
แน่นอน
ไวนาดุมกีต้า
ชุดเดิมครับกองหน้าคราวนี้เหลือแค่มาเน่ออกไปแล้ว
ครับ กองหน้า เป็นโชต้า
โชต้า
แล้วก็
ซาลา
ซาลาเฟอร์มิโนครับ
เฟอร์มิโน นะครับก็น่าจะเป็นชุดนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่แล้วแค่คนเดียวนะ
ใช่ แล้วก็สำรองอย่างนี้เคอร์ติสโจนน่าจะได้โอกาสเลยนะพี่ตั้งเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเซ็นต่อสัญญาฉบับใหม่ปุ๊บเขาลงมายิงวิลล่าลูกที่2เลยนะทำให้เราแบบปลดล็อก
น่าจะได้โอกาสแล้วนะ ใช่ นะครับก็เรียกง่ายๆว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่ลุ้นสนุกแน่นอนนะฮะนะครับเพราะว่าคือแมนซิตี้เองก็
ใช่ครับ สะดุด
โอ้โห
ลีดนี่เก่งจริงๆนะ
ลีดนี่เกือบชนะนะทำเป็นเล่นไปก็เขาไม่ได้เล่นเกมรับนะครับเปียลซ่านี่ผมบอกว่าเขาเก่งจริงนะครับโอเคอ่ะ
ใช่ ใช่
เรามาไทยดีกว่าของ
มาดูไพ่ของ แอสตันวิลล่าก่อน
ทีมเจ้าบ้านก่อนนะครับใบแรกครับเ
ใบแรกกองหลังเบอร์4พระนางสุพรรณมัจฉา
ป็นไงครับเขาดูสบายสบายนะคุณตั๊กนะ
ใบนี้เป็นกองหลังที่เล่นดีเล่นสบายแล้วก็มองโลกในแง่ดีก็คือมีความสุขกับการทำงานผมมองว่ากองหลังวันนี้วิลล่ามาในระบบ
ครับ เอาโห
5-4-1 รถบัส2ชั้น
ครับ ครับ
น่าจะช่วยกันเล่นได้อย่างสบายแถมไม่มีมาเน่ตัวแบบตัวยิงเขานะพี่ตั้ง
ถูก
ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ปีที่แล้วที่เราชนะหืดอ่ะ
ปีแล้วนี้ของเขานี่มาหืดเนี่ยต้องแมนนี่นะ
เขาเลยแบบสบายเพราะว่าความแข็งแกร่งอ่ะโชต้าสู้มาเน่ไม่ได้พี่ตั้ง
โอ้โห กรรมการก็เป็นรองเอ้ยไม่ใช่
ใช่
กรรมการก็เป็นรองนะแล้วไพ่ยังเป็นรองอย่างไงคุณตั๊กเอ้าใบที่สอง
ครับ ใบที่ 2เขาได้พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์
ใบที่สองนี่ ธรรมดา ไม่ค่อยดีครับมาครับ
กองกลางเขาอาจจะแบบ คอยดักจังหวะคอยไล่ตัดเกมเราแต่ว่าเวลาเขาได้ครองบอลเขาอาจจะจ่ายเสีย
ไม่ได้ทำเกม
จ่ายแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยครับกองกลางเขาไม่เด่น
กลางไม่เด่นนะก็ดีแค่กองกลางเขาที่เขาไม่เด่นนะถ้าเจอเรานะโอ้โหกองหน้าเขา
แต่ กองหน้าเขาได้ ท้าวเวสสุวรรณเบอร์ 10
ตัวเปี้ยงเปี้ยงเดียวหาย
แจ็คกิลิตครับกองกลางไอ้กองหน้าเขาได้
เบอร์10 ด้วยนะ
ท้าวเวสสุวรรณใช่ครับ
โอ้โห
ใบนี้คืออาจจะแบบเหมือนที่พี่ตั้งบอกเราอาจจะเสียจุดโทษหรือว่าแจ็คกิลิตโผล่มาเขาได้ผมว่าเขาโต้กลับจังหวะฟึบฟึบ
ท้าวเวสสุวรรณนี่เกี่ยวกับแบบคุบจำแบบทีเดียวอ่ะ
และ ทีเดียวคือเป็นโชคลาภอย่างมากเลยเพราะนั้นแบบ
ทีเดียวหายอ่ะเอาเป็นว่าแบบ แบบมาแบบไม่ได้มาตลอด
ส้มหล่นอาจจะมีนะครับเมื่อคืนก็มีอเดอร์ซอนก็ส้มหล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มี ใช่ อาริส้มหล่นแจกส้มวันนี้เราอาจจะมีอาริซงแจกส้มเหมือนกันหรือไม่ทำจุดโทษเอาทายอย่างนี้ดีกว่านะใบนี้อ่ะ โอเค
มาดูไพ่ของฝั่ง Liverpool บ้างครับ
มาดูเอา โอ้โหใบแรก
Liverpool ใบแรกครับ
นี่ผมจำได้เหมือนใบที่เจนาโปลีเลย
พญาราชสีห์เบอร์9แล้วครับ
<laughs> เบอร์ 9 เบอร์ 9ครับ
เบอร์ 9ครับบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเราพอเจอหลังแล้วแบบขาดมาเน่เป็นตัวช่วย ผมว่าเฟอร์มิโนโดดเดี่ยวเหนื่อยครับ
ก็เหมือนภาพนะ
ครับ
ยืนอยู่คนเดียวในหน้าผาสงสัยวันนี้
พญาราชสีห์ แต่ว่าใบนี้ดีมองใบนี้เป็นความหมายดีมีอย่างหนึ่งคือ
คือ
มีความพยายามอย่างไม่ยอมแพ้พี่ตั้ง
อ่า
คือรู้ว่าแบบรู้ว่าเสี่ยง
อ่า
แต่คงต้องขอลองก็เหมือนกับว่าโดนประกบตายเดี๋ยวก็พยายามหาช่องพยายามเปิดพยายามยิงมีจังหวะอะไรเงี้ยต้องทำทุกอย่าง
อ่า ก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นอยู่กับเฟอร์มิโน่แล้วล่ะว่าเฟอร์มิโน่เนี่ยหาจังหวะได้ไหม
ใช่ถูก เดี๋ยวแฟนๆลองดูว่าบ๊อบบี้คืนนี้จะเป็นยังไงไม่เงียบก็มีโอกาสเยอะต้องพยายามปั้น
เพราะว่า ใช่ ไม่ ไม่เงียบก็มีโอกาสเลยแต่ถ้าเงียบคือเงียบแน่นอนบอกอย่างนี้เลยนะโอ้โหเพราะโดนกบน่าจะสนิทเลย
และแถมมาโชว์ตรงกองหลังหรือว่าจะลงมาช่วยกองหลังเยอะเป็นพิเศษ
ไม่แน่นะไม่แน่ โชว์กองหลังยังไงวะเนี่ยเบอร์ 9 เบอร์2ไพ่ทักษะ
ใบที่ 2 คืออะไรพี่ตั้ง ใบที่ 2ได้เบอร์8พระทักษะนะครับ
เป็นไงฮะ
พระทักษะก็คือเป็นแพ้รับบาป
โอ้ยชิบหายแล้วแล้ว
เกต้าแพ้รับบาปผมกลัวเกต้าจะทะลึ่งไปเสียบ
ไม่แต่ใบนี้มันมีเลขหนึ่งด้วยผมเลยทายว่าไม่ดีไม่ดีอาริซงคือไปรวบเขาเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าพระทักษะอาจจะไปเสียบในจุดโทษไงพี่ตั้งไปเสียบแจ็คกิลิตเสร็จเลยเสียจุดโทษลูกแรกให้วิลล่าออกนำ
ใช่ แต่ ผมก็ไม่รู้ว่ากิริตวิ่งเข้าไปอาริซงแม่งไปปัดโดนขาเอาล้มหรอมังเอ้ยจุดโทษเหมือนกันนะใบนี้นะโคตรเสียวเลยนะบอกก่อนนะใบสุดท้าย
หาลองดู เกต้าจะเล่นไม่ค่อยดีครับวันนี้
ไอ้ไม่ค่อยดีนะกันไม่ค่อยดีเอาอีกแล้วใบแล้วเอาอีกแล้วก็ออกใบนี้
ใบสุดท้ายได้ อ๋อได้เทพธิดาพระจันทร์
คราวที่แล้วเราเจอไอซาเซนอนก็ออกใบนี้นะ
ใช่ครับก็เป็นโชต้าลงมายิงนะครับ
ใบ เป็นโชต้าใช่นะครับ
ใบนี้ก็ แต่พูดถึงก็คือกองหน้าพี่ตั้งจำได้ไหม ซาลาวิ่งมาแย่งยิง
เออใช่
ทางนั้นที่เขาจะยิงอันนี้มันเหมือนมีความลังเลสงสัยความไม่เข้าใจกันในกองหน้าแล้วขาดมาเน่ไปพี่ตั้งที่ดูนักเตะใหม่เพิ่งมายังซ้อมกันได้ไม่เท่าไหร่ยังไม่รู้ระบบเฮ้ยฉันวิ่งแบบนี้ไอ้ฉันแข็งแกร่งฉันแบบนี้
ใช่ ไม่เคยเพิ่งจะไม่เคย ใช่ ครับ
ผมว่าเราอะเหนื่อยตรงแดนหน้า
หรืออาจจะเอาทาคิลงมาหรือเปล่าคุณตั๊กก็ไม่แน่นะมีสิทธิ์
แต่ใบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยประตูชัยวันนี้อาจจะมาจาก
เบอร์2
เทนเปิดพอเทนอยู่กองหน้าคล้ายๆนัดที่แล้วพี่ตั้งเทนเปิดโชต้ายิง
เพราะว่ามี2
Kop Time ผมว่าต้องลุ้นถึง Kop Time อ่ะวันเนี้ย
<laughs> วันนี้ผมไม่ทายสูงตลอดนะครับบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยผมบอกได้เลยวันนี้ไม่มีสูงตลอดแน่นอนยากนะอ่ะ
ถ้าจากไพ่ครับ ยากครับ ถ้าจากไพ่นะครับ
ทายจากไพ่ครับทายที่ไพ่ก่อน
ถ้าจากไพ่เลย
ครับผม
ถ้าไพ่ใบ มิดฟิลด์เขาดีนะได้ใบดีๆนะพี่ตั้งผมว่าวิลล่าชนะ Liverpool เลย
ทายแบบนี้เลยนะถ้าจริงๆถ้าชนะแต่ว่าด้วยความที่ไพ่เขาดี2 ใบนะ
ใช่ ตรงกลางเขาเสียเขาดี 2 แต่ถ้าทับเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งยังไงเขาก็เหนือกว่าทุกตำแหน่งนะครับ
กองกลางเขาเสียเขาดี 2 เหนือกว่าแน่นอนนะต้องบอกวันเหนือกว่า
ก็คือถ้าทายจากไพ่
เท่าไหร่ดี
Liverpool เก็บได้แค่เสมอ 1-1 เสมอ
เต็มที่ 1-1 1-1 ครับ
1-1 ครับ คราวนี้ทัศนะผมให้โชต้าเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว
ทัศนะของคุณตั๊ก ชนะ
เบียดชัยช่วง Kop Time ครับ 2-1
2-1คุณตั๊กทาย 2-1ครับ
คล้ายๆปีที่แล้วพี่ตั้งครับ
ผมทายเสมอแล้วกันครับตั๊กผมทายเสมอ 2-2 ครับเพราะว่าผมเชื่อว่า แจกจุดโทษแล้วมาตินเฟอร์กูสันเอ้ยมาตินแอตกินสัน
ต้องลุ้นนะเพราะว่าเขาชอบนะตีเส้นเยอะด้วยนะว่า
เขาตีที
ตอนจำได้ว่ารักแล้วเฟอร์มิโน่ล้ำหน้านะมาตินเฟอร์กูสันนะ
อย่างล้ำหน้าเฉพาะเขานะ
<laughs> VAR
ผมบอกได้เลย
ผมว่าเหนื่อยนะเพราะว่ากรรมการ
จุดโทษแล้วระวังนะ ขอระวังขอบอกวันนี้
ไม่ ดีเหมือน3เกมแรก
ใช่นะครับไม่ธรรมดานะ
อาจจะไม่อยากให้แฟนๆง่วงนอนง่วงนอน
เดี๋ยวมันจะ แข่งดึกตีหนึ่งนะตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง 15 นะครับอ่ะโอเคฝากกดไลค์นะครับกดแชร์
<laughs> 01:15 ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ